10 ปฏิวัติ 10 บุคคลที่จะมาดูแลแต่ละปฏิวัติ ซึ่งแบ่งเป็น ชายหญิงนะครับ ชายหญิงเท่าเทียมกัน ชายหญิงเท่าเทียมกันก็จะมี ฝ่ายหญิงก็จะมีผู้ช่วยฝ่ายหญิงลงไปฝ่ายชาย ก็จะมีผู้ช่วยฝ่ายชายลงไปเป็นลำดับ นะครับ ในรูปขององค์กรแล้ว อำนาจย่อมเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหมายว่าข้างบนสั่งลงไปข้างล่าง แต่ถ้าเป็นอำนาจการ บริหารประเทศอำนาจอธิปไตยเนี่ยจะต้อง เป็นสามเหลี่ยมกับข้างกับฐานก็หมายว่าฐานไปอยู่บนคือหัวแหลมไปอยู่ข้างล่าง แต่ทำอย่างไรให้สามเหลี่ยม หัวแหลมไม่ล้มไปซ้ายไปขวาก็ต้องมีเสามาค้ำสี่เสา ข้างละสองเสา นะดังนั้นมันจึงเป็นระบบสี่ฐานอำนาจนั่นเอง ระบบสี่ฐานอำนาจจึงเป็นระบบที่มาค้ำ การปกครองแบบ ฐานสามเหลี่ยมไปอยู่ข้างบน หัวแหลมแหลมสามเหลี่ยมมาอยู่ข้างล่าง อันเนี้ย นะ เรียกว่าระบอบการปกครองธรรมาธิปไตยเป็นแบบนี้ นะครับ เอาละ มาดูว่า คนที่จะมาเป็น รัฐบาลเฉพาะกาลนะครับ ชื่อที่จะเอ่ยไปนี้ เป็นชื่อฝ่ายชาย นะ ฝ่ายชายก่อนฝ่ายชายจะ เป็นผู้บริหารปกครองประเทศนั่นเอง ส่วนฝ่ายหญิงนั้น ก็จะมา เป็นสัญลักษณ์นั่นเองสัญลักษณ์ แม่ผู้ให้กำเนิดระบบระบอบใหม่ก็คือเพศหญิงนั่นเองมาเป็นแม่ นะฮะมาเป็น สัญลักษณ์การตั้งครรภ์นั่นเองนะแม่ตั้งครรภ์นะครับ อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือผู้หญิงมาเป็นแม่ทัพ ก็คือจะไม่ เอาผู้ชายเพราะผู้ชายจะต้อง สู้รบกันนะ ลดความแข็ง ก้าวแข็งกระด้างของผู้ชาย เพราะประเทศไทยจะ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง จะเน้นเป็น ชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นจึงเอาผู้หญิง มาเป็นทั้งสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิดระบบระบอบใหม่ พร้อมทั้งผู้หญิงมาเป็นแม่ทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจ ผู้หญิงจะมาแทนนะ เป็นผู้หญิงเป็นผบ.ทบ.สูงสุดเลยนะครับ ทีนี้ผบ.ทบ.สูงสุดที่เป็นผู้ชายอยู่ขณะนี้ ท่านก็มาสมัคร เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะเพราะตำแหน่งของท่านมีอยู่แล้วที่นี่มีให้เลยเป็นตำแหน่งรัฐบาล เฉพาะกาลนั่นเอง มาที่นี่ได้เงินเยอะกว่าอยู่ที่กองทัพไทย ได้เงินนิดหน่อย แล้วอยู่ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีไปเดี๋ยวก็ เกษียณละ สู้มาเป็น กองมาเป็น คุมกองทัพ ของพระเจ้าตาก มาเป็นทหารกล้าพระเจ้าตาก นะครับ แต่ไม่ได้เป็นสูงสุด คือท่านไม่จำเป็นหรอกต้องเป็นสูงสุดหรอก ท่านเพียงมา เป็นพิธี นะฮะก็คือ แม้แต่ผบ.ทบ.สูงสุดนะฮะก็มาสมัคร แค่นี้มันก็ทำให้ ทุกคน รู้แล้วว่าอ๋อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่มีการเสียเลือดเนื้อ ไม่มีเผาบ้านเผาเมืองไม่มีการปะทะ เพราะผบ.ทบ.ก็มาสมัครเป็นทหารกล้าพระเจ้าตากเหมือนกัน ส่วนคนเป็นแม่ทัพกลายเป็นผู้หญิง เป็นนางงามนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นโลก มันจะไม่เข้าสู่ การทำสงครามหรือความขัดแย้งรุนแรง แต่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่นี่คือ บทบาทตัวตนประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ผู้หญิงนางงามทั้งหลายก็จะไปเจรจากับ ทีมพระเจ้าตาก กับ สถานทูตต่างๆคือเราไม่ต้องเดินทางนั่งเครื่องบินไปแต่ละประเทศ ติดต่อสถานทูตภายในประเทศนี่แหละครับ จัดขบวนไปเยี่ยมเยียนโดยนางงามไปเยี่ยมเยียน ใส่ชุด นาลีขี่ม้าขาวไปเนี่ยไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ชุด ลำไทยชุดอะไรกันแล้วว่าไปดีไซน์ออกมาเป็นแบบเอกลักษณ์ไทยๆในการที่ เจรจา เรื่องของ การเชิญมาเป็นกลุ่มชาติสมาชิก กัลยาณมิตรโลกอย่างเงี้ย เราจะจัดแบบซอฟต์พาวเวอร์ใช้ความเป็นวัฒนธรรมน้ำจิตน้ำใจ เป็นแบบเอกลักษณ์ไทยอ่ะ ซึ่งดูแล้วจะสง่างาม ส่งคุณค่า แล้วก็ออนไลน์ไปทั่วโลก เมื่อเราเจรจากับประเทศไหนก็ จะมีรูปแบบนี้ไปเจรจาติดต่อกัน นะครับ แล้วก็เรามีชุดเยอะแยะมากมายแต่ละประเทศเรามีเยอะ นะดีไซน์ของเราเยอะวัฒนธรรมเราเยอะ เพราะนั้นจะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจชาวโลกที่ได้ดูได้เห็น ในการ เจรจาแต่ละประเทศ แล้วได้เพื่อนสมาชิกใหม่เพิ่ม นะก็เป็นข่าว ภาพที่สวยของงามของประเทศก็ปรากฏเฉิดฉายต่อเวทีโลกแล้ว เนี่ย เอาละ มาดูผู้ชายนะครับที่เป็นรัฐบาล เฉพาะกาล ซึ่งจะต้องมาดูแล10ปฏิวัติของประเทศไทยว่ามีอะไร คนแรกเลยมาดูเรื่องการปกครองนะการปกครองของประเทศไทยระบบระบอบใหม่ ก็คือสนธิลิ้มทองกุลนะครับ ก็ขอเชิญเลยนะครับมาต่อสู้มามากมายแล้วก็ควรจะมีโอกาส สักทีได้ทำ สิ่งนี้ต่อประเทศชาติ โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักใครนะครับที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย ผมเป็นแค่คนแรงงานไม่รู้จักเขาหรอก ก็ได้ดูได้เห็นจากผ่านสื่อนั่นแหละครับ ดูก็รู้ว่าเจตนาเขาเป็นอย่างไรนะเพราะผมมีหลักวิชาที่ถูกแยกได้ นะดังนั้นก็เชิญมานะฮะ เชิญมาเลยนะครับ นะฮะอุตส่าห์ต่อสู้มาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ สนธิลิ้มพันธกุลก็ดูแลเรื่องการปกครองไปนะครับ ส่วนอันที่สองเป็นเรื่องของมนุษย์ คือประชาชนที่เป็นประชาชนมนุษย์ทองคำ มนุษย์ทองคำวินัยนะครับ อันนี้ก็ ขอเชิญนะครับ อาจารย์ที่จุฬาไม่ทราบชื่ออะไรนะผมนึกชื่อไม่ออก มักจะคู่กับอาจารย์ ทวีสุขธรรมศักดิ์ เป็นอาจารย์จุฬา เศรษฐศาสตร์ ตัวค้ำๆหน่อย เท่าที่พอจะจำบุคลิกแต่ท้วมๆนะฮะ ก็เชิญนะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับอันที่สาม เป็นเรื่องของระบบการค้า ระบบการค้าอันนี้ก็ขอเชิญอาจารย์ทวีสุขนั่นเองนะครับ นะฮะธรรมศักดิ์นะครับ ส่วนอันที่สี่ นี้เป็นการสร้างเมือง30 เมืองสร้างเมืองหลวง5สไตล์ นะครับสร้างเมืองหลวง5สไตล์แล้วมีระบบจราจรไหลนิรันดร์ นะวิถีเวลาทำงานใหม่ วิถีชีวิตแบบใหม่ ทั้งการสร้างเมืองทั้งวิถีชีวิตอยู่ในอันที่สี่เนี่ยเป็นการสร้างเมือง อันนี้ผมเองฮะ สิ่งที่ทำยากผมมาทำสิ่งที่ทำยาก นะครับ ก็คือการสร้างเมืองห้ามสไตล์ วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์การแก้ปัญหาจราจรหายขาด อย่างเงี้ยนะฮะ อันที่ห้านี้เป็นการแสวงหาพลังงานนะพลังงานนะฮะ แสวงหาน้ำแสวงหารักษาพืชรักษาอากาศ นะฮะเสียเนี่ยนะครับ ก็ขอเชิญมา ผู้ชายที่จะมานี่ก็ ผมเว้นไว้แล้วกันใครก็ได้มานะครับ ส่วนอันที่หก นะอันที่หกเป็นเรื่องการ เป็นกีฬา เป็นการบันเทิง ก็ขอเชิญเจ้าพ่อกีฬา เจ้าพ่อกีฬาและบันเทิงบันเทิงก็มีปริญญานะฮะ เวิร์กพอยต์ใช่ไหมฮะ กีฬาก็ ใครอ่ะ ก็เชิญแล้วกันใครที่ เกี่ยวข้องกันกีฬาก็เชิญมานะครับ อันที่เจ็ด เป็นการท่องเที่ยว นะ เป็นการท่องเที่ยวเป็น อ๋อนั่นบันเทิงกีฬากับบันเทิงอันนี้การท่องเที่ยว อาหาร สุขภาพโรงพยาบาล นะฮะอันนี้ก็เชิญมานะครับใครก็ได้ ท่องเที่ยวอาหารอันนี้ เป็น นิติภูมินวรัตน์ก็ได้นะครับ คนที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับต่างประเทศท่องเที่ยว อาหารแพทย์อย่างเงี้ยนะครับ อันที่ อันดับต่อมา ก็เป็นเรื่องของ อุตสาหกรรมทั้งเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนะก็อาจารย์สุชาติชัชวีนะครับ ก็เชิญแล้วนะครับ ทางด้านเทคโนโลยีนะทั้งการเกษตรและอุตสาหกรรม ส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องของ การ เป็นเรื่องของสื่อกับ พุทธนิกาย คอสมิก สื่อแล้วก็ฝ่ายคุณธรรมก็คือฝ่ายพุทธคอสมิก ก็คือศาสนาพุทธใหม่ ที่ประกาศไม่ใช่ศาสนา ประกาศออกจาก religion ประกาศออกจาก religion นะ เราเป็นพระธรรมประกาศเลยเป็นพระธรรมไม่ใช่ religion นะครับ อันที่แล้วก็สื่อก็อยู่ตรงเนี้ย สื่อก็นั่นแหละ ดังๆทั้งหลายทั้งชายหญิง สันธิยาน อัญชลี ผู้หญิงเก่งก็อัญชลี คำกา นะครับ ส่วนผู้ชายก็สนธิยาน อีกคนหนึ่งก็ อะไรนะ จิตรกร บุษบา ก็มาแล้วกันนะครับมาร่วม ที่ผมเอ่ยมาเนี่ยชื่อเฉพาะบุคคลเนี่ยเป็นตุ๊กตานะฮะตั้งไว้จะมาไม่มากันแล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีชื่อแต่สนใจอยากจะมาร่วมใน10ปฏิวัตินี้เห็นว่าตัวเอง มีความเชี่ยวชาญชำนาญหรือปรารถนาอยากจะทำก็มาแสดงตัวแสดงตนเลยฮะมาแสดงตนนะครับอันนี้ผมเอ่ยชื่อเป็นตุ๊กตา ต่อมาก็เหลืออีกอันที่9กับอันที่10ลำดับที่9ที่10นี่เป็นลำดับการชำระ ทั้งสองอันคือชำระกฎหมาย ยุบทุกกระทรวงยุบทุกกระทรวงแล้วก็ตั้งใหม่เขียนใหม่เขียนกฎเกณฑ์กระทรวงใหม่ นะครับ แล้วก็กฎหมายเก่าก็รื้อทิ้งหมดมีกฎหมายใหม่ออกมานะชำระกฎหมายอันที่9อันที่10ชำระประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างประเทศไทยใหม่รวมชาติลาวเขมรพม่าบางส่วน เป็น New Thailand นะหรือ Thailand เฉยๆก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือ10ปฏิวัติ ท่านใดสนใจก็มาอันที่10นี้ต้องเชิญอาจารย์ สุจินต์วงศ์เทศเลยนะครับเพราะชำระประวัติศาสตร์ ชำระกฎหมายก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะที่นี่มีคณะกรรมการ4คณะกรรมการนะมันใครก็ได้มา สนใจอยากชำระประวัติศาสตร์ก็เชิญมา เพราะเราต้องผ่าน4คณะกรรมการอยู่แล้วคณะกรรมการด้วยมารยาท คณะกรรมการด้านจริยธรรมคณะกรรมการด้านคุณธรรมคณะกรรมการด้านมนุษยธรรมเสียเนี่ยมันเป็นตัวกรอง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ท่านใดสนใจก็สมัครเข้ามา ชื่อที่ผมเอ่ยก็เท่าที่ผมเห็นเท่านั้นเองนะฮะเป็นตุ๊กตาแค่นั้นเอง นะก็เชิญมาแสดงตัวแสดงตน แสดงตัวแสดงตนด่วน นะฮะเพื่อที่จะ เตรียมตัวเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลขอให้ action ด่วนเลยรีบมาเลย ต้องรีบมีรัฐบาลเฉพาะกาลมีคณะรัฐบาลเฉพาะกาล ที่จะออก แถลงการออกเปิดตัวแถลงการด่วน นะก่อนวันที่24กรกฎาคมก่อน24สิงหาก่อน24กันยาก่อน24ตุลาเนี่ยมันควรจะอยู่ภายใน4เดือนเนี่ยจะต้อง เกิดรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วนะครับไม่ควรเกิน2เดือนนะไม่ควรเกิน2เดือนเดือนมิถุนากรกฎาสิงหามันควรจะสิงหานะควรจะได้แล้วนะครับ เอาละขอเชิญครับท่านที่สนใจอยากจะร่วมปฏิวัติประเทศ ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ ส่วนผู้หญิงนั้นก็นางงามทั้งหมดนั่นแหละครับมาแล้วก็ ใครก็ได้ที่คิดว่า อยากจะช่วยชาติแล้วมีศักยภาพ หรือมีไอเดียหรือมีแนวคิดก็มาเสนอกัน เสนอที่ไหนเสนอกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ซึ่งผมจะต้องไปสร้างขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ขึ้นมา แล้วไปตั้งอยู่ที่จันทบุรีที่อู่เตลิพระเจ้าตากที่จันทบุรีนั่นแหละครับที่เดิมที่พระเจ้าตากหนึ่ง ได้ตั้งหลักไว้ที่จันทบุรีที่อู่เตลิพระเจ้าตากนะที่เดียวกันนั่นแหละ ที่นี้ก็จะไปตั้งตรงนั้น ทีนี้ก่อนจะไปก็จะต้อง รวบรวม ทีมงานนะ รวมทีมงานเพื่อเคลื่อนที่เพื่อเคลื่อนขบวนออกจาก กรุงเทพในสมัยก่อนเคลื่อนขบวนออกจากกรุงศรีอยุธยาสมัยนี้ต้องเคลื่อนออกจากกรุงเทพ นะช่วงนี้ช่วงที่จะรวบรวมเนี่ย ก็ต้องประกาศขาย ไอเดียผมขายเสื้อผ้าแมส หมวก อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์อะขายหมด ขายธงธรรมาธิปไตยขายสัญลักษณ์ นะครับ ก็ เชิญชวนประชาชนมาสั่งซื้อเพื่อ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองจะได้จัดขบวน หนีออกจากกทมเพื่อไปตั้งหลักที่จันทบุรี แล้วก็จะทำการแล่นเรือ100ลำเข้ากทม เพื่อเอาเสียง40ล้านเสียงของประชาชน ไปยื่นที่รัฐสภาประกาศยกเลิกระบบระบอบการปกครองใหม่ ให้ประกาศยกเลิกระบบการปกครองเก่าใช้ระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่รัฐสภาในช่วงที่ ไปขึ้นที่ท่าราชกิจวินิจฉัยท้ายวัง แล้วก็เคลื่อนขบวนผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็จะระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง ทั้งในกทมและต่างจังหวัดด้วย ระเบิดทิ้งฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งจัญไร แล้วก็ไปที่ลานพระรูปทรงม้าร5สรรเสริญร5แล้วก็ไป พระบรมรูปร7ที่ตึกรัฐสภาเก่า นะครับ ไม่ทราบยังอยู่หรือเปล่าหรือเขาย้ายไปแล้วก็ไม่แน่ใจ แล้วก็จึงไปตึกรัฐสภาประกาศ นะฮะยกเลิกไม่ใช้ระบบรัฐสภาใช้ระบบสี่ฐานอำนาจ แล้วตึกนั้นประชาชนจะเป็นผู้ใช้ตึกนี้เองนะครับ ก็พูดง่าย ไปใช้ตึก เคลื่อนขบวนเพื่อไปตั้ง จากกองบัญชาการที่อยู่อู่เรือพระเจ้าตาก ก็เคลื่อนขบวน ไปตั้งหลักที่ ตึกรัฐสภานั่นเอง ริมแม่น้ำเหมือนกัน อันแรกนั้นของพระเจ้าตากริมแม่น้ำจันทบุรีอันนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ย้ายจากริมแม่น้ำจันทบุรีไปอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตึกรัฐสภาใหม่ นั่น คือขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ต้องขับเคลื่อนไปก็ขอเชิญประชาชนสนับสนุนซื้อสินค้าของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ด่วนเร็วไว เพื่อที่จะ รีบ สร้างภูมิต้านทานให้กับตัวประเทศ นะสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวประเทศด่วน ด่วนเลยต้อง action กันด่วนอย่าชักช้าแล้วก็คุยกัน บนโต๊ะอาหารทุกๆบ้านได้แล้วเพราะทุกคนจะได้เงินได้ทุนคนละ4 ถึง 12 ล้านบาท ท่านจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร แต่เงินที่ให้ไปสร้างชาตินะครับ เงินที่ท่านจะได้ใช้จริงๆอ่ะล้านที่5 1 ล้านบาท นะนอกนั้นเป็นเงินที่จ่ายเพื่อสร้างชาติ วางระบบวางรากฐานชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ได้ใช้1 ล้านบาทจริงๆ2 ล้านนะแต่ว่าให้ใช้1 ล้านแรกก่อนอีกล้านที่2ล้านที่6นั้น เก็บไว้ก่อน นะอนุญาตให้ใช้เฉพาะล้านที่5 1 ล้านนั่นเองที่เป็นเงินอิสระไปทำอะไรก็ได้ นะแต่ว่าเงิน ล้านที่1ล้านที่2ล้านที่3ล้านที่4นะมันมีภารกิจไปสร้างชาติ ล้านที่1จ่ายภาษีให้กับรัฐไปเลย นะ ล้านที่2สร้างบ้านของตัวเองของทุกคนมีบ้านอยู่ ล้านที่3เป็นเงินไปลงทุนในอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมนั่นเองล้านที่3และ4ลงทุนในอุตสาหกรรมล้านที่4ลงทุนในเกษตรกรรม นะครับ นะเราท่านเป็นนักลงทุนนักธุรกิจก็อยู่ตรงนี้แหละนะฮะ ส่วนล้านที่5เป็นเงินส่วนตัวของท่าน ล้านที่6เป็นเงินสำรองจริงๆ1 ล้านเก็บไว้ก่อนยังไม่ออกมาใช้ เป็นแบบนี้ฮะเอาละ รายละเอียดอื่นติดตามเป็นตอนๆไป ขอให้ตั้งอกตั้งใจ เรียนรู้ประเทศไทยใหม่เรียนรู้ที่เป็นคนไทยใหม่ทุกคนต้องเรียนรู้ ที่จะเป็นคนไทยใหม่ แล้วเราทุกคนต้องเรียนกันทุกๆวันวันละ2 ชั่วโมง ต่อไปจะทำงานแค่วันละ6 ชั่วโมง ซึ่งวันละ8 ชั่วโมงมันจะถูก รัฐเอาไปใช้ เพื่อมาอัปเดตประชาชนนั่นเองทุกๆวันอัปเดตประชาชนทุกวันวันละ2 ชั่วโมง อย่างนี้จึงจะเป็นคนไทยตัวจริง เอาละขอเชิญตอบแทนคุณแผ่นดิน ที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมากันได้แล้วณบัดนี้ขอเชิญครับสวัสดีครับ